ยากิโซบะเผ็ดนรก ที่ คนญี่ปุ่นเขารีวิวว่าเผ็ดนรกมากจะบอกว่าเมื่อกี้แค่ได้กลิ่นก็แบบ ได้กลิ่นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ต้องลองดูมันเป็นแบบแห้ง เมื่อกี้แค่แบบตอนใส่ไอ้นี่เข้าไปอ่ะยังแบบรู้สึกว่ามันฉุนขึ้นจมูก เผ็ดนรกแตก ลองลอง ลองไหมดูพี่ดอกเข็มทำหน้า พี่ดอกดูหน้าดูหน้าพี่ดอกเข็ม ดู reaction ผัว เดี๋ยวเมียจะกินให้ดูก่อน <coughs>
辛い。
辛いけど
うん。あら、すごいね。
เออแต่เผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดเผ็ดทั้งปากเลย อย่าซูดนะป้าป๋าอย่าダメだよ
そんな辛い
อืม
の？
ฟูしたらもう多分อ้วกออกหมดนะจะบอกให้
もういらない。
<laughs> ถ้าคนไทยอ่ะเราว่ากินได้
うん。
顔真っ赤じゃん、パパ。
อืม แต่เผ็ดแบบ เผ็ดแบบว่ารู้สึกแบบว่าเหมือนกินส้มตำไปสามจานแล้วอ่ะทั้งๆที่กินนี้แค่คำเดียวคือมันเผ็ดแบบ
ああ。いや、これママ全部食べない方がいいと思う。うわ。
เผ็ดแบบเผ็ดทั้งปากเลยอ่ะ
辛っ。
そんなに
ลองจากเส้นไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
あー、
เผ็ดเผ็ดจริงเผ็ดนรก
パパ、めめ
แต่มันก็มีความอร่อยนะ
やろ
ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ
パパ、パパ、
นี่แอบใส่หมูไปเอง
あちら、こういうやるよ。
いちじからいちじから。
อืม
いちじかな？オッケー。
ว่าคนไทยที่กินเผ็ดเก่งๆอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้อันเนี้ย
何時？パパ、夜。
無理。ああ、絶対無理。
พี่โอเคบอกไม่ไหว เหมือนแบบเหมือนกินส้มตำเวอร์ชันเผ็ดมาก อารมณ์ประมาณนั้นนะสำหรับเรานะ
ママ、ママ、本当はそれ全部食べない方がいい。食べなくていいよ。本当。
ジミー。
まあやめたけど。
พวกไม่ให้กิน ไปแล้วกินก่อน โอ้ยเออเผ็ดว่ะ กินไม่หมด
うん。そこも。
เผ็ด
もったいない。
อืม
まあ多分食べれるだろうけど。
อืม
ママね、กินได้でしょ。ไม่ต้องกิน
<laughs>
หยุด
หยุด <laughs> หยุดก่อน ลาไปก่อน ใครอยากลองก็ไปลองดูนะ มีขายอยู่มั้งตามร้านทั่วไป เริ่มแสบลิ้นละ
この強い。
子供、
พอก่อน กินรอบแรกก็ไม่เท่าไหร่แต่อร่อยนะ
子供たち全然食べてないの
เผ็ด
食べて。
เผ็ดแล้วเนี่ย
そば。そばだよ。
あ、
กินเยอะเข้าเริ่มเผ็ดละ
えー
一口。
สรุปว่ากินไม่หมดนะคะ เหลือเพียบ เผ็ดมาก ถ้าใครอยากจะลองก็ไปลองดูนะ <laughs> เผ็ดจริงๆ แสบปากเลยเนี่ย บ๊ายบาย มอมอย มอมอมอย เผ็ดอะไรเบอร์นี้